ค่ะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าคุณนะคะจะได้รับคำแนะนำอะไรนะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาได้เลยค่ะ ทำสมาธิก่อนนะคะ ที่ 1นะคะ คุณได้ไพ่ Flamingo Spirit นะคะ Embedded in between นะคะ เหมือนอยู่ในช่วงของแบบการเปลี่ยนผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวคุณเนาะ มันเป็นเรื่องของแบบความศรัทธาของเรานะคะ ความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะ เป็น อยากจะไปให้ถึงนะคะ สิ่งที่เราชอบค่ะ มันมีผลต่อหัวใจของเรานะคะ มาดูกันสถานการณ์ของคุณนะคะ เราค่อนข้างที่จะ มี แพลนในหัวนะคะ มีความคิดหลากหลาย มีไอเดียหลากหลายนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดี สถานการณ์ช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ เป็นกังวลแล้วก็อาจจะมี conflict หรือว่าข้อขัดแย้งกับคนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเราเองนะคะ ในหัวของเราอะค่ะ เราอาจจะเถียงกับตัวเองได้ด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราแบบชอบอะไรกันแน่นะคะ หรือว่าเราจะไปทางไหน หรือกับคนรอบตัวนะคะ ก็ มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันนะคะ ความรู้สึกภายในใจของเรานะคะ เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะค่อยๆวางแผนนะคะ อยากจะมีความมั่นคงนะคะ ทางแบบการเงินการงาน หรือว่าความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะคะ กับตัวเราเนาะ อยากศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ เรานะคะ รู้สึกว่าเราอยากที่จะพักนะคะ เหนื่อยกับความคิดต่างๆนะคะ เหนื่อยกับการที่เราเนี่ยจะต้องแบบมีปัญหาต่างๆนะคะ อยากพัก อยากฮีลตัวเอง อยากอยู่กับความสงบสุขภายในจิตใจของเรานะคะ คุณค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้ มาดู solution กันนะคะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ invite your fear to tea นะคะ แล้วสีนะคะ สีเสื้อของคุณนะคะ ก็คือตรงกับ นกฟลามิงโกด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบ การไปทำอะไรที่มันสนุกสนานนะคะ ตัวเราเนี่ยได้อยู่ใน energy ของความสนุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ การ รักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาค่ะ คุณอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเองนะคะ อาจจะทางออกเนี่ยอาจจะต้องเหมือนนั่งคุยกับตัวเอง ทบทวนตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยมีความกลัวอะไรนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของหัวใจของเราค่ะ ในเรื่องของ self love นะคะ เห็น เล็บไหมคะ มันเป็นสีชมพูเนาะ มันก็เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจของเรา และดอกไม้เป็นสีเหลืองกับสีม่วงนะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่มี ปัญญาอยู่แล้วนะคะ เลข2 26 เนี่ย รวมถึงดอกไม้สีม่วงเนาะ และภาพนี้ก็เป็นสีม่วงด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง อาจจะต้องคุยกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ถึงเรื่องของความรักหรือว่าความกลัวของเราเนาะ แล้วก็คำแนะนำจาก Angel นะคะ ก็คือ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้อง the end of a thought cycle approach นะคะ อาจจะต้อง หยุด คิดมากนะคะ มันเหมือนแบบอาจจะต้องจบ ไซเคิลของความคิดที่เราคิดค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะ Full Moon in Capricorn ที่เราอยากที่จะแบบมีความมั่นคงต่างๆนะคะ เป็น energy ของแบบการไปเที่ยวเนาะ การได้ relax การที่ได้ปลดปล่อยนะคะ แล้วเราก็จะได้ความรู้จาก เหมือนเราจะหาทางออกได้นะคะ จากการแบบฟรีตัวเองนะคะ 15 connect with your womb นะคะ เราอาจจะค่อนข้างคิดมากหรือว่าเป็นพลังงานหยิ่นในช่วงนี้นะคะ ลองแบบใจดีกับตัวเองดูเนาะ ลองใจดีกับตัวเองนะคะ treatment ตัวเอง self love ตัวเองนะคะ ให้ตัวเองได้มีความสุข ให้ได้อยู่ใน energy ของความแบบสนุกสนานนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะช่วยได้นะคะ ก็อยากแนะนำให้คุณเนี่ยลองบินหรือว่าแบบไปอยู่กับ air energy นะคะ ปรับสมดุลพลังงานในความคิดของเรานะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เจอทางออกนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คุณได้ไพ่เบอร์8เนาะ Bobcat Spirit นะคะ Life is Mystery นะคะ เป็นเลขที่ต้อง strong นะคะ เหมือนต้อง strong เหมือนต้องใช้ปัญญานะคะ แล้วก็ชีวิตแบบมันมีความแบบ mystery เนาะ มันมีความลึกลับนะคะ แล้วดวงตาดูแบบสู้สุดใจนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู energy ของคุณกันนะคะ ตอนนี้นะคะ energy ของคุณ คุณกำลังทำอะไรบางอย่างแบบอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ เพราะว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จเนาะ ตั้งใจทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ คุณเนี่ย กำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ ที่แบบ ออกจากความแบบคิดมากหรือว่า ออกจากอะไรที่มันหนักในตัวเองอะค่ะอยู่ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ฉันแบบไปดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย เหมือนกำลังจะก้าวไปสู่ทิศทางใหม่ๆของชีวิตด้วยนะคะ เนี่ยเหมือนกำลังจะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ กับสิ่งที่คุณมี passion เนาะ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณแบบชอบ ใช่ค่ะ เหมือนคุณกำลังที่จะแบบเริ่มทิศทางใหม่ๆเนาะ แล้วก็คำแนะนำนะคะของคุณนะคะ Be a natural beauty ค่ะ การแก้ไขนะคะ solution ของคุณนะคะ ก็คือการที่คุณเป็นตัวเองนั่นแหละค่ะ เหมือนเอาความ strong ของตัวเองเนี่ย ความไม่กลัวอะไรนะคะ ออกมาเนาะ เป็นตัวเองนะคะ แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมก็คือ you are good enough นะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณดีพอเนาะที่จะทำมันนะคะ Full Moon in Virgo เนาะ ซึ่งสิ่งเนี้ยคุณได้วางแผนมันไว้แล้วนะคะ ทำในสิ่งที่เป็นคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ create art นะคะ อาจจะเราไปทำงานศิลปะดูนะคะ หรือว่า create สิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะคะ หรือทำเวิร์กช็อป หรือไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยงามนะคะ ก็จะช่วย balance energy ของคุณได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่นะคะ ก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวเองได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ Buffalo Spirit ค่ะ หมายเลข 10 The Abundant Universe will provide นะคะ เป็นช่วงชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เรามาดู energy ของคุณกันนะคะ King of Swords ค่ะ Five of Coins นะคะ เหมือนช่วงนี้เนี่ยเจอสถานการณ์อะไรที่มันเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงหรือว่ามัน trigger เรานะคะ ให้เราจะต้องแบบ จัดการนะคะ ให้เราจะต้องแบบตัดสินใจหรือว่าให้เราได้ฉุกคิดนะคะ มันเป็น Tower Moment ที่มันแบบเกิดขึ้นมาฉับพลันนะคะ แล้วมันก็มีผลต่อความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ Energy ตอนนี้ของคุณนะคะ ก็เหมือนจะต้องกลับมาคิด กลับมาตัดสินใจ กลับมาวางแผน กลับมาใช้ตรรกะอยู่พอสมควรนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องการอะไรนะคะ เรื่องการเงินก็เป็นอีกอันนึงที่ช่วงนี้ก็การเงินไม่ค่อย flow เท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกว่าเรา insecure นะคะ ในเรื่องการเงินด้วยค่ะ มันมีหลายอย่างให้คุณจะต้องคิดนะคะ ความรู้สึกภายในใจเนี่ยคุณอยากที่จะแบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะมี คุณมีความหวังอะค่ะในชีวิตนะคะ แต่ว่าสถานการณ์รอบตัวเนี่ยอาจจะต้องนิ่งนะคะ คิดกับตัวเองนะคะ Solution ค่ะ ไพ่ล้อกันมาก คุณเห็น 2 ไพ่นี้ไหมคะ คือท่าเดียวกันเลย คือหลับตาแล้วก็แบบพนมมือนะคะ แล้วเป็นหัวใจนะคะ มันล้อกันมากทั้งที่มันแบบเป็นคนละสำรับนะ Solution ของคุณนะคะ Pause ค่ะ อะไรก็ตามที่มันเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจไม่ได้นะคะ คุณจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ มันแบบมันไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะคะว่าเราจะไปทาง A หรือทาง B ดีเนี่ยมันโอเคที่ คุณจะ pause นะคะ มันโอเคที่คุณจะแบบ slow down ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ถ้าไม่แน่ใจยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรนะคะ ปล่อยให้เวลามันเป็นคำตอบนะคะ เนี่ยถ้ารู้สึกว่าแบบกดดันในการที่เราจะต้องตัดสินใจณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีเท่าไรนะคะ ถ้าสิ่งที่ใช่มันก็จะมาในเวลาที่มันแบบเหมาะสมเองนะคะ ก็ให้คุณอยู่กับตัวเองเนาะ นะคะให้ตั้งสติอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมคือ hold your vision นะคะFix moon นะคะมัน ต้องมีเป็นช่วงที่คุณได้หยุดคิดแหละแล้วก็ได้มองเห็นนะคะ ความคิดตัวเองเนาะได้วางแผนได้ถามตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไรนะคะ vision ของเราเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ41 positive affirmation นะคะ ช่วงนี้คุณต้องการกำลังใจนะคะรวมถึงกำลังใจจากตัวเองด้วยค่ะในนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ I love myself เนาะ อาจจะต้องเติมพลังของ self love นะคะการรักตัวเองนะคะการมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ย แบบคุณสวยคุณดูดีคุณหล่อนะคะ คุณดูดีในแบบของคุณคุณ good enough นะคะคุณแบบ worth อะค่ะคุณเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งที่ดีนะคะ ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพให้ healthy นะคะ happy เนาะ I choose love นะคะอันนี้มันมีเป็นคำศัพท์เนาะ ให้เลือกหัวใจตัวเองนะคะให้ connect กับ หัวใจตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเรารักหรือว่าเราชอบอะไรนะคะ ก็ มันโอเคนะคะที่คุณจะ take time ในช่วงนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเลือกกล่องที่4นะคะคุณได้ไพ่ You See Clearly Now นะคะ43เนาะ Own Spirit นะคะ เหมือนคุณนะคะอยู่ในช่วงของการที่ ได้เห็นสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ มาเช็ค energy ของคุณกันนะคะที่ คือสถานการณ์เนี่ยทำให้คุณจะต้องใช้ปัญญาหรือว่า เหมือนแบบคิดออกค่ะว่าจะต้องทำยังไงนะคะ สถานการณ์ของคุณ energy ของคุณนะคะเหมือนมีข้อขัดแย้งคุณอาจจะเลือกกองที่1กองที่2ด้วยนะคะมันมีความคล้ายกันเนาะ เหมือนคุณแบบ มีความขัดแย้งนะคะกับอะไรบางอย่างที่มันมีผลต่อความรู้สึกของคุณด้วยนะคะมันทำให้คุณแบบ รู้สึกว่าแบบ อยากที่จะตัดปัญหาไปเลยได้ไหมนะคะที่มันแบบทะเลาะกันหรือว่ามีความขัดแย้งกันแบบนี้แบบ แก้ไปเลยตัดทิ้งแบบเดินหนีไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยากที่จะออกมานะคะ แล้วมันเป็นปัญญาเนี่ยเห็นแบบว่า นานกฮูกก็เป็นสัญลักษณ์ของแบบปัญญาด้วยนะคะ เหมือนสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณแบบมีปัญญาในตัวเองแบบ เห็นชัดอะค่ะว่าจะต้องทำยังไงต่อว่าเราจะ leave สถานการณ์ออกมาไหมแล้วแบบ เราจะไปสู่แสงสว่างไหมไปสู่แบบทางที่มันแบบ มีความแบบสบายใจเลือกตัวเองไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ Solution นะคะจริงๆคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะหรือว่าแบบ <tsk> ว่าจะเอายังไงดีนะคะหรือว่าแบบเหมือนกำลังแบบหา choice หาทางเลือกให้กับตัวเองอยู่นะคะว่าเราจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะที่มันเป็น The Devil เนี่ยก็คือ เป็นสถานการณ์ที่แบบ toxic อะค่ะอยู่แล้วรู้สึกแบบแย่ในหัวใจของเรานะคะ ทางแก้ค่ะ be gentle with yourself นะคะ ไม่ว่าอะไรสถานการณ์อะไรที่แบบคุณเจอนะคะ ขอให้คุณเนี่ย be gentle with yourself คือแบบใจดีกับตัวเองนะคะ นะคะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะแบบจะพักหรืออยากที่จะแบบเบรกอะไรบางอย่างนะคะ ก็ทำได้เลยนะคะเลือกหัวใจตัวเองก่อนนะคะใจดีกับตัวเองเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยได้เนาะคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ก็คือ Full Moon in Aries นะคะ A Fiery Climax Approach นะคะมัน ถึงจุดที่แบบพีคแล้วนะคะ ในเรื่องของแบบการที่เราจะต้องแบบ แก้ปัญหาหรือว่าการที่จะต้องแบบมาสู้อะค่ะมันถึงแบบจุดพีคแล้วนะคะ ที่เราจะแบบ เหมือนต้องเลือกตัวเองนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ 23 Family นะคะ แล้วก็ 19 Deep Breath ค่ะ แล้วก็ 22 Energy Work นะคะ อันเนี้ย ไพ่แนะนำนะคะว่าให้คุณเนี่ย หายใจเข้า หายใจออก คือช่วงนี้อาจจะอารมณ์รุนแรงนิดนึงนะคะ ไพ่ก็เลยแบบ แนะนำให้คุณเนี่ย balance energy ของตัวเองนะคะ ทบทวนตัวเองนะคะ เข้าสู่การแบบตั้งสตินั่งสมาธิเลยนะคะ แล้วก็ 23 Life คือเรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ มันมี 2 กรณี คืออย่างแรกคือปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะในช่วงนี้เนาะ ที่คุณแบบจะต้องเลือกตัวเองนะคะ ใจดีกับตัวเองกับอีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร อาจจะเป็นที่ทำงานหรือว่าปัญหาต่างๆนะคะ ที่คุณเจอ รอบนอกเนี่ย ครอบครัวนะคะ หรือว่าความรัก จากครอบครัวนะคะ จะช่วยคุณได้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหากับครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง work นะคะ จะต้องแก้ไขมันนะคะ ให้กลับสู่ความสุขนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ 43 เนี่ย เป็นเลขของแบบการที่เราจะต้องแบบสู้เนาะ fight เนาะ การที่ ใช้ logic นะคะ ใช้ การเห็นสถานการณ์ใช้พลังภายในตัวเองนะคะ สู้กับสถานการณ์ต่างๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ